ความต่องไปด้วยทุกย่างปติทุกนเช่นน้อยหอยเางพูดไปยอะแล้วก็ให้ไปใช้กันเองเนาะประโยชน์แลประโยชน์นี้ไปใช้ตัดรู้ช่วยสังเรวัจไปใช้รูปช่วยาช่วยรูปช่วยมีทุกเวรทุกชั่นา các thân hình, thân hình, thân hình, không phải không mới chưa, mới chưa phải, không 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 phải, vẫn còn không vẫn còn phải, không không phải, không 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 phải, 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 không เดือบ่เดือบ่ทิ้งตลูกเอบ่านทิ้งตูมบานทิ้งบานเดือบ่ลูกไม่ใช่บอลอยู่อย่างนั้นบาลอยู่อย่างนั้นคลายทิ้งคลายสายต่อเดือบ่สายต่อไม่เอาทิ้งตูมไม่เอาเองไม่เดือบ่ทิ้งการทิ้งเลยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา lấy cả lấy cả không lấy <cười> <cười> จะตื่นจะร่องอะไรก็อย่าแช่นานตื่นอย่าแช่ตื่นนานร่องอย่าแช่พร่องนานก็ไม่เอามันถ้าเอาถ้าไม่เอาไปด้วยกันด้วยตื่นไม่เอาตื่นพร่องไม่เอาพร่องนี่อย่างนี้ตื่นยิ่งกว่าตื่นร่องยิ่งกว่าร่องเอง ตื่นไปก็ตื่นไปแบบไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาตื่นที่ยิ่งกวตื่นตื่นที่นอกเหนือตื่นตื่นที่นอกเหนือตื่นท่นี่ไม่ใช่ตื่นแค่ตื่นไม่ใช่โตแค่โตไม่ใช่บางแค่บางไม่ใช่ว่าไม่เอาก็อยู่แค่ไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่แค่ไม่ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่